ก็ขอให้มีจำนวนสวน้อยลงตามสัดส่วน ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ ความจำเป็นในการได้มาซึ่งสวจำนวน200คน ผมเองนั้นไม่ได้ปฏิเสธการเลือกตั้ง แต่การเลือกตั้งนะครับเป็นเรื่องที่ง่ายมากของคนมีเงิน เป็นเรื่องที่ง่ายมากของคนที่มีอำนาจ และคนโกง แต่เป็นเรื่องที่ยากมากของคนอ่อนแอ เป็นเรื่องที่ยากของคนจน เป็นที่เรื่องที่ยากมากของเกษตรกร เป็นเรื่องยากของคนพิการ นักวิชาการแพทย์ และคนดี ดังนั้น จะมีการเลือกตั้งนั้นนะครับให้กำหนดดังนั้นการได้มาซึ่งสวจะต้องกำหนดสัดส่วนและจำนวนของกลุ่มอาชีพก่อน แล้วจึงกำหนดจำนวนสวตามสัดส่วนของประชาชนของกลุ่มอาชีพนั้น จากนั้นจึงให้มีการเลือกตั้งตามสัดส่วนที่กำหนดดังกล่าว กล่าวคือผมมีตัวอย่างอยู่4กลุ่มตัวอย่างกลุ่มตัวอย่างที่1กลุ่มประชาชนทั่วไปหรือว่าเกษตรกรทั้งประเทศ ซึ่งมีทั้งสิ้นประมาณ30ล้านคนครึ่งหนึ่งของคนทั้งประเทศ ก็ให้มีสวจากประชากรกลุ่มนี้100คน เลือกโดยตรงจากประชาชนกลุ่มนี้ กลุ่มที่2ผู้พิการ ประเทศไทยมีผู้พิการอยู่ประมาณ3ล้านคน ก็ให้สวนะครับจากกลุ่มนี้10คนเป็นผู้พิการ เลือกตั้งโดยตรงจากผู้พิการ กลุ่มที่3ผู้ประกอบอาชีพครู มีข้าราชการครูนะครับ 900,000 คน ก็ขอให้มีสวซึ่งเป็นตัวแทนของครู3คน แล้วก็เลือกโดยตรงของประชากรของครู เช่นกลุ่มที่4กลุ่มแพทย์กลุ่มพยาบาล มีประชากรมีแพทย์มีพยาบาลในประเทศไทย 300,000 คน ก็ขอให้มีแพทย์หรือว่ามีพยาบาล1คนโดยการเลือกของแพทย์และพยาบาล ท่านประธานที่เคารพครับหากว่าประชาชนในประเทศนี้มีหลายอาชีพก็ขอให้เขาเลือกเข้ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง คุณหมอเติบโตมาจากชาวนา คุณหมอจะไปเลือกลงที่ชาวนาก็ได้ หรือชาวนามาเป็นคุณหมอ ชาวนาก็จะมาเลือกลงกลุ่มของคุณหมอหรือว่านายแพทย์ก็ได้ ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับ ผมมิได้ปฏิเสธ สมาชิกวุฒิสภา จากการเลือกตั้งโดยตรง แต่ผมปฏิเสธสมาชิก วุฒิสภา ที่จะมารับใช้และเป็นทาส ของนักการเมือง ผมปฏิเสธสมาชิกวุฒิสภา ที่จะมารับใช้ผู้มีอำนาจ และหาผลประโยชน์ ผมกลัวจะไม่ได้สมาชิกวุฒิสภาที่ทรงไว้ซึ่งความเป็นธรรม รักษาผลประโยชน์ของประชาชนและรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติครับท่านประธาน ขอบคุณครับ
ผมให้สิทธิ์ท่านไพบูลย์ ซำศิริพงษ์นะฮะจากจังหวัดปทุมธานีนะฮะเชิญนะ
ผมไพบูลย์ ซำศิริพงษ์ สมาชิกวุฒิสภาจากจังหวัดปทุมธานี ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมขอใช้ข้อบังคับข้อที่ 45 ครับโดนพาดพิง ท่านผู้ว่าที่อภิปราย ที่เพิ่งแล้วเสร็จไปนี้ ท่านได้เอ่ยถึงชื่อผม และได้พูดถึงที่วัน ที่ 3 เมษายน ที่ผมได้เสนอ ญัตติ ปิดการอภิปรายนั้น ว่าเป็นการปิดหูปิดตาประชาชน ผมจำเป็นต้องอธิบายในเรื่องนี้ ว่าในวันนั้น กระผมได้ต้องโดยเหตุผลทุกประการแล้ว ที่ผมเสนอการปิดอภิปราย มิได้เจตนาที่จะปิดหูปิดตาประชาชน และวันนั้นก็มีซีกสวบางท่าน ก็ยังไม่ได้อภิปรายเช่นเดียวกัน แต่ว่าเห็นว่าเวลาล่วงเลยมามากแล้ว ผมจึงมีเหตุผล ในการที่เสนอปิดอภิปราย ในวันนั้นในคืนนั้น มิได้มีเจตนาที่จะปิดหูปิดตาใครเลย แล้วก็ใช้ ข้อบังคับอย่างถูกต้องทุกประการ การที่ท่านผู้อภิปรายเมื่อสักครู่ได้เอ่ยถึงชื่อผม ผมจำเป็นต้องแก้ไขในข้อนี้เกรงว่าจะเสียหาย ผมเนี่ยเห็นท่านขึ้นมาอภิปรายนะครับผมก็ชื่นชมเพราะว่าได้เอ่ยถึงปทุมธานี จังหวัดที่ผมรัก และผมก็รักน้องคนนี้ เห็นขึ้นมาอภิปรายผมตั้งใจฟังด้วยความชื่นชม ผมประท้วงโดยมิตรภาพครับท่านประธาน
ครับวินิจฉัยก็คือท่านเล่าเหตุการณ์วันที่3ฟังนะครับไม่มีอะไรครับเชิญท่านต่อไปดีกว่าท่านสุรจิต ชินเวชนะฮะ